พามาเก็บแก้วมังกรแล้วพี่น้อง แก้วมังกรเฮาแดงแล้วจ้า อูด เดี๋ยวพามาเก็บ อันนี้บ่ฮู้ว่าเนื้อสีหยังเนาะ เฮามาเบิ่งกัน ว้าว
ว้าว
เนื้อสีขาวพี่น้องคะ แก้วมังกร อุ้ย แก้ว ปูจะตีนะ แก้วมังกรที่เฮาเก็บ เอามาซีมให้เบิ่ง สดๆ จากต้นจ้า ผลดอกบ่ทันได้ฟูอยู่ ตัวนี้เป็นสีขาว ลูกนี้เป็นสีขาวเด้อทุกคน แต่ก่อนหลายๆ พอแล้วโละถิ่มหมด
ว้าว
หวาน แต่ก่อนแก้วมังกรหลายเด้อ มีสีแดงพร้อม แล้วเบิ่งเฮือข่อย ลงมาตัดกล้วย กล้วยก็แก่หลายหลาย ได้กล้วยแปดเครือ ได้ปีประมาณ 30 หัวพี่น้อง มีผู้อยากได้บ่ ข้อยจะไปส่งถึงบ้าน <laughs> ข้อยไปเยี่ยมบ้านหมู่เจ้า ข้อยจะไปฝาก แก้วมังกรสดๆ จากต้น แซ่บคักเด้อ แซ่บ